สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับ Vicky M Channel แล้วนะคะ วันนี้นะคะวิกกี้ก็เอ่อมาทำงานปกตินะคะทำงานครึ่งวันก็คือก็คือ lunch time นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ วันนี้ตื่นแต่เช้าเลยคุณผู้ชมนะคะ ก็คือวันนี้ จริงๆอ่ะ มาทำธุระซื้อของให้น้องนะคะ ก็คือเอ่อ วันเกิดน้องเป็นวันพรุ่งนี้วันพุธที่ สามสิบ นะคะ แต่ว่าคลิปนี้อาจจะออกหลังจากที่เลยวันเกิดไปแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่วันนี้เราจะจัดงานวันเกิดให้น้องนะคะ ซึ่งวิกกี้ก็จะมีธีมให้เขานะคะ เป็นธีมสีชมพูแล้วก็ จะมี เซอร์ไพรส์สั่งลูกโป่งนะคะ ออนไลน์มาที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเขาจะไปส่งที่บ้านตอนสี่โมงนะคะ ซึ่งวันนี้วิกกี้เลิกงานประมาณสามโมง เพราะฉะนั้นวิกกี้จะต้องไปให้ถึงที่บ้านก่อนก่อนสี่โมงคุณผู้ชม แล้ววิกกี้ก็ซื้อหลายอย่างเลยเตรียมพร้อมเซอร์ไพรส์ให้น้อง ซึ่งน้องก็ยังไม่รู้ว่าวิกกี้จะซื้ออะไรให้นะคะ ซึ่ง คลิปที่แล้วนะคะ พาไปซื้อไปช้อปปิ้งของขวัญให้แล้ว แต่ว่าวิกกี้ยังไม่ได้เปิดให้ดูว่ามันคืออะไรบ้างนะคะ เพราะว่ารอลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าของขวัญที่วิกกี้ซื้อให้น้องฟ้าใสนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ คิดว่า เราเปิดพร้อมกันเย็นนี้นะคะ แล้วก็คืนนี้เราจะมีปาร์ตี้กันนะคะ วันเกิดน้องกับเพื่อนๆนะคะ กลุ่มเล็กๆไม่เยอะนะคะ ยังไงก็ ฝากทุกคนนะคะ รอชมเลยนะคะ รับรองสนุกแน่นอน
คุณผู้ชมคะตอนนี้วิกกี้ก็เลิกงานแล้วนะคะ แล้วปรากฏว่า Delivery ส่งลูกโป่งนะคะ มาถึงที่บ้านแล้ว แต่วิกกี้ กำลังขับรถไปนะคะ ก็บอกเขาว่ารอ ยี่สิบ นาทีนะคะ ถึงจะถึงบ้านแล้วก็เขาบอกว่าเขารอได้รู้สึกแย่มากเลย เพราะว่าเรานัดเขาสี่โมงอะแต่เขามาก่อนเวลาอย่างเงี้ยค่ะ ไปดูกันค่ะว่าจะได้ลูกโป่งแบบไหน แล้วก็น้องฟ้าใสจะจับได้ไหมนะคะ ว่าเราจะเซอร์ไพรส์เดี๋ยวรอชมค่ะ
คุณผู้ชม ของมา แล้วก็นี่ คุณผู้ชมเราสั่ง รู้สึกว่าจะผิด เราสั่งสิบสองแต่ได้ยี่สิบแปดมาได้มาทั้งยี่สิบแปดแล้วก็สิบสอง อันนี้คืออันที่ถูกต้องคุณผู้ชม
เนี่ยสิบสอง อันนี้ถูกต้อง ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยคุณผู้ชม จริงๆต้องมีลูกโป่งมากกว่านี้อ่ะ อันนี้เขาให้เป่าวิธีเป่า instruction เขาก่อน เอ้ย ก็นึกว่าจะให้ จะทำมาให้เลยอันนี้คุณผู้ชม Happy Birthday นี่ บอกให้เป่า โอ้ยอีแม่ทำไม่เป็นคุณผู้ชม ปกติถ้าคุณนเรนอยู่คุณนเรนทำให้นะเนี่ย ก็อย่างนี้คือว่าวางแผนกับคุณนเรนว่าให้พาน้องออกไปทำอะไรก็ได้ข้างนอกนะคะแล้วกลับมาก็จะเจออันเนี้ย แต่ปรากฏว่า อีแม่ทำไม่เป็น <laughs> เราก็นึกว่าตอนที่สั่งออนไลน์ค่ะ Delivery ไงว่าเขาจะทำให้ไง ทำให้มาหมดเลยปรากฏว่าไม่ใช่ ต้องมาทำเอง บอกยังไงนะ ใส่หลอดก่อนแล้วก็เป่า คุณผู้ชมมันเป็นคำว่า Happy Birthday นะ ตรงไหนเนี่ย อีแม่ก็ไม่เคยทำ หวังว่าลูกจะชอบนะคุณผู้ชม บอกให้ห้อย คุณผู้ชมไม่น่าจะได้ จะต้องรอให้คุณอะไรมาช่วย
เป่ายังไงเนี่ย Oh my god I don't know what to do. เป่าตรงไหนอ่ะ Use the included straw to inflate the press balloon ตรงไหนอ่ะ อ๋อ นี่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 ไง บอกที่เป่ามันคุณผู้ชม ใส่ล่ะ ถ้าไม่ใช่เพื่อลูกทำไม่ได้แล้วนั่นเนี่ย I got it I got it ทำได้แล้วค่ะ โอ้เนี่ยคุณผู้ชมมันมีรูเราก็ปิดเอาไว้ เนี่ยคุณผู้ชมมีแบบนี้ใช่ไหม ใส่เข้าไป โอ้ไฮเทคนะเนี่ย ใส่เข้าไป คุณผู้ชมนางมาแล้วค่ะ เดี๋ยวรอชมเนาะ
<laughs> Nice. Oh, twenty-eight. <laughs> Hi. <laughs> Why does it say twenty-eight? Or eighty-two?
Hi, how are you, sweetie?
Good.
Happy birthday. I think that's one wrong.
Yes.
That's one right.
Right.
So we missed something.
Oh.
Happy birthday,
Oh. No, we're not. Oh, wait.
Something.
No, no. That's just a mistake. Somebody else probably is not getting.
ขึ้นไปข้างบนกัน ดีกว่า นี่ของใครคะนี่ของ
เอาไปเก็บลูกรองเท้าด้วย
Happy birthday, girl.
So I guess we need to make room in here for that.
Room for
A cake.
Thank you.
How the lobster, guy?
It's good.
Good. Like it?
Thank you for the กุ้งอ่าปูของฟ้าใสเอาไหม Oh, have to move slow. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Fasai. Happy birthday to you. And many more.
Yes.
อธิษฐานก็ลูกอธิษฐาน
Okay, make, make a wish and blow them out.
In your head, in your head. อธิษฐานอธิษฐานเหรอ
อือฮึ
In your in your mind. ในความคิด
อธิษฐาน
อ่ะอธิษฐาน
อือฮึอธิษฐานใช่ลูก yes อธิษฐานค่ะ
Oh.
โอเค
Okay. Good. Yay!
คุณผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างคะคลิปนี้ชอบกันไหมคะวิกกี้ก็ <laughs> หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็น้องฟ้าใสก็ได้ของขวัญเยอะเหมือนเดิมนะคะ รู้สึกว่าจะได้น้ำหอมเยอะมาก หลายอย่าง คือเขาบอกว่าเขาอยากได้น้ำหอมนะคะ แล้ววิกกี้กับคุณดาเลนก็ไม่รู้ว่าจะซื้อกลิ่นไหนให้ดีนะคะ ก็เลยซื้อแบบขวดเล็กๆ แบบ testing นะคะ เอามาให้เขาลองนะคะ ถ้าเขาชอบแบบไหนค่อยซื้อขวดใหญ่ให้เขา แล้วก็มีเพื่อน มา sleep over นะคะ sleep over ก็คือว่ามาค้างด้วยนะคะ ได้ยินเสียงอยู่เลยค่ะข้างบนว่าจะนับเขาดาวกัน คือวันเกิดเป็นวันที่ สามสิบ กันยาค่ะ แต่ว่าน้องก็อยากเขา ดาวหมาย หมายถึงอยากนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Happy Birthday อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ หวังว่าทุกคนคงจะชอบเนาะยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยววิกกี้ขอตัวลาไปนอนก่อนเนาะดึกมากแล้ว วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ